สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะสอนวิธีการจัดกลุ่มตัวแปรใหม่ เนื่องจากแบบสอบถามบางประเภทจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลอย่างละเอียด ดังเช่น อายุ ดังนั้นแบบสอบถามจึงมีลักษณะปลายเปิดดังรูป นักสถิติจึงมีวิธีการจัดกลุ่มใหม่ตามวิธีการดังนี้ เมื่อเราเก็บข้อมูลแบบสอบถามปลายเปิดในช่วงอายุมาแล้ว ข้อมูลที่เก็บมาได้จะนำมาลง SPSS เราจะนำมาจัดกลุ่มตัวแปรใหม่ของช่วงอายุ ซึ่ง ตัวแปรที่เราจะจัดกลุ่มตัวแปรใหม่มีทั้งหมด 7 ช่วง ดังรูป ดังนั้นวิธีการจัดกลุ่มตัวแปรใหม่มีวิธีการดังนี้ ไปที่ Transform Recode intodifferentvaribles แล้วเลือกตัวแปรอายุที่เก็บข้อมูลมาเข้ามาใน Input Variable หลังจากนั้นตั้งชื่อตัวแปรที่เราจัดกลุ่มใหม่ ซึ่งในวิดีโอนี้จะตั้งชื่อว่าอายุใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกไปที่ Old and New Value สำหรับตัวแปรแรกที่เราจะจัดกลุ่มคือต่ำกว่า 19 ปี ให้ไปที่ Range Lowest Choice Value แล้วตั้งชื่อ Value และกดปุ่ม Add ต่อไปตัวแปรที่ 2 คือ 19 ถึง 27 ปี ให้ไปที่ Range แล้วใส่ตัวเลขที่เราต้องการอายุให้เป็นช่วงนั้น คือ 19 ถึง 27 แล้วตั้งชื่อ Value เป็น 2 กด Add ต่อไป แรงที่ 3 คือ 28 ถึง 36 ปี ก็ไปที่แรงเช่นเดิม แล้วพิมพ์ 28 กับ 36 ตั้ง value เป็น 3 คลิกปุ่ม Add แรงต่อไปคือ 37 ถึง 45 ปี ไปที่แรงเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแรง 46 ถึง 54 ต่อไปแรง 55 ถึง 63 ปี ต่อไปมากกว่า 63 ให้ไปที่ Range Value Toss High ก็คือไปมากกว่า 63 ก็พิมพ์แค่ 63 เข้าไปในช่องว่างนะคะ แล้วกดเลข 7 เมื่อเราได้ตัวแปรใหม่เรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ Continue แล้วกดโอเค เพียงเท่านี้ โปรแกรม SPSS ก็จะจัดกลุ่มตัวแปรช่วงอายุใหม่ให้เราเรียบร้อย นั้นเรามาดูกันว่าตัวแปรที่จัดกลุ่มตัวแปรใหม่นั้นถูกต้องไหม เช่น คนที่ 1 อายุ 52 ปี ควรจะอยู่ในช่วงที่ 5 กลุ่มอายุที่จัดใหม่ ก็แสดงเลข 5 ดังนั้นถูกต้องนะคะ ต่อไปสุ่มคนที่ 22 เขากรอกอายุ 54 ปี ก็ควรจะอยู่ในกลุ่มที่ 5 ก็คือแสดงเลข 5 ถูกต้องนะคะ อย่างนี้ถูกต้องเนาะ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ